ตอนนี้อียักษ์ขโมขีอีจิ๊บซี่ ทำเป็นออกมา ว่าอาจารย์ใหญ่มันที่มันเคารพนับถือ
จะกราบตีน
นะฮะ อืมมันยังไม่เห็นความความขุ่นเคืองความเครียดแค้นในตัวมันอีจิ๊บซี่อี ไอการ์ตูนอะไรยักษ์ขโมขีเนี่ยในการ์ตูนน่ะ อืม นะ มึงมึงพูดไปเหอะอีจิ๊บซี่ นะ เมื่อก่อนมึงก็มากราบส้นตีนกู แล้วมึงก็หลงไป ฮะ มึงหลงเข้าไปในไอ้สิ่งที่มึงเป็นน่ะ มึงไม่สมหวังเพราะมาอยู่ที่เนี่ยอย่าวาดหวังไปหลอกเงินคนนู้นคนนี้ตั้งธงไว้เยอะแยะ เออไปหลอกเขาเงินเขามาซื้อบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปตบทรัพย์เขา ตอนนี้ บอกว่า คนนั้นคนนี้สาปแช่งตัวเองสาปแช่งมึงเพราะมึงไม่เคยสาปแช่งไง แล้วมึงก็ผิดคำสัญญาด้วยสาบานที่นั่งต่อหน้ากราบส้นตีนกูอะนะ ไปหลอกลวงเขากูบอกว่าเอาธรรมะไปหาลาภสักการะมึงก็ทำผิดหมด ไม่เห็นกิเลสตัวเองให้โอกาสคลิปที่อบรมอะนะ มึงก็ทำไม่ได้ อีโง่ คนอย่างมึงอียักษ์ขโมขี เออ นะ <laughs> มึงทำอะไรมึงก็ทำอะไร ได้แต่ ไปกันแนะกันแหน ฮะ เมื่อก่อนมึงมากราบส้นตีนกู คนที่อยู่กับกูน่ะสว่างหมดป้าเล็กอะที่มึงหลอกเงินน่ะกูจะถามบอก ป้าเล็กป้าทุเขาสว่างกันหมดเนี่ย พวก ทนายชงทนายเชอะไรเขาสว่างกันหมด นะเขาถึงเห็นพฤติกรรมของมึงไง เขาสมเพชมึงตอนเนี้ยพวกคุณกิตพวกอะไรเขาเห็นมึงออกคลิปอะ ออกคลิปที่เหน็บอาจารย์มึงอะ ที่มึงเคยบอกว่ากิ๊บยังศรัทธาอาจารย์อยู่นะเนี่ยมึงไปดูไลน์อ่ะมึงยังไลน์มึงยังอยู่กับกูเลยกูแคปให้เขาดูหมดแหละ ที่มึงพูดกับกูอยู่ที่โคราชอ่ะกูจะบอก มึงบอกว่ามึงจะอธิบาย พอมึงมาเจอกูจริงๆมึงอธิบายไม่ได้ไอ้เรื่องตบทรัพย์เขาเนี่ยเรื่องไปหลอกลวงเขาเนี่ย มึงอธิบายไม่ได้ มึงได้แต่มา อ้างอย่างงุ้นอย่างนี้มาเห่า คนที่มันมีความชั่วอย่างมึงมึงทำลายครูบาอาจารย์มึงไม่ได้หรอกเพราะกูของจริง กูสอนให้คนเห็นจริงๆเอาแค่คุณเอ๋น่ะอะเขาหลักอะมึงก็พยายามไปไปบอกเขาไปอีกทางหนึ่งเขาเห็นธรรมแล้วอีโง่ เออเขารู้แล้วว่ามึงหลงเลย แต่เขาพยายามที่จะพูดจาให้มึงไงเห็นตัวเองว่ามาเอออย่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เออแต่มึงอะมันไม่เห็นตัวเองมึงหลงเข้าไปในกระบวนการความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของมึงแล้วที่มึงไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มึงทำน่ะ เพราะมึงหลอกลวงเขาไงที่มึงผิดสัจจะตัวนี้มันเลยทำลายมึงเองไง ถ้ามึงเดินตามกูตั้งแต่แรกอะ ที่กูเตือนมึงอะ กูให้โอกาสมึงกูอบรมมึงว่าสอนธรรมะช่วยอาจารย์อะทำด้วยคุณธรรมอย่าไปเห็นลาภสักการะเราก็มีเงินทรัพย์สินทุกอย่างแล้ว กูก็หวังว่ามึงอะจะไม่เป็นเหมือนไอ้ลูกศิษย์เดียวกูที่ผ่านมาเพราะกูเห็นว่ามึงมีแล้ว กูก็คุยกับคุณประมวลตลอดว่าเออคงไม่เป็นอย่างนั้นมั้ง เขาก็มีอันจะกินจะอะไรสุดท้ายอ่ะเพราะมึงอ่ะ มันโลภไง รับปากกูแต่มึงก็ทำไม่ได้ไปตบทรัพย์คุณจารึกอ่ะ นะ
คนนี้นี่แหละ
อืม แล้วก็อีกหลายคนนะ กูถ้ากูเอาเดี๋ยวกูทำเป็นภาพออกมาไหมรายชื่อเลยไหม เออว่ามึงไปทำ เรื่องเร็วๆซามอย่างเงี้ยมันอยู่ในสำนักไม่ได้คนไม่ดีมันอยู่กับกูไม่ได้ไง ที่เด่นๆออกไปเพราะว่าคนที่มันไม่บริสุทธิ์ไง เออมันไม่ พอกูบอกว่าเอามา อธิบายไม่ได้เดี๋ยวจะบอกในกลุ่มเลยว่าใครถ้าให้กิฟซี่ช่วยเนี่ย ต้องตกลงก่อนว่า ต้องใส่ซองให้กิฟซี่ เอาไหมมึงก็ไม่เอา เพราะมึงอับอายไง แล้วมึงจะมาแทงอาจารย์มึงไงอีโง่เอ้ย คนที่มึงเคยกราบไหว้ศรัทธาที่มึงบอกว่า อ่าเป็นหนึ่งของมึงอะเนี่ยมึงแล้วมึงก็ไปด่าคนครูบาอาจารย์ทั้งหลายว่าเนี่ยยกยอกูเหลือเกินมึงตอนนั้นน่ะ นี่ไง พอมึงไม่สมใจอยากมึงไม่ได้อะไรจากที่นี่ไปเพราะมึง ผิดหวังไงผิดหวังเพราะอะไรเพราะมึงไปทำไม่ดี ไปหลอกลวงเขา เออสุดท้ายมันก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ นะ กูจะเตือนมึง มึงยิ่งทำอ่ะ ใจมึงก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งทุกข์ยิ่งโง่ หน้าตามึงก็ยิ่งอุบาทอยู่แล้วมึงไม่มองดูสารรูปตัวเองเลย หน้าตามึงอ่ะเวลามึงพูดอ่ะ คนที่เขามาเห็นน่ะมึงอ่ะในคลิปอ่ะตอนที่มึงช่วยกูสอนมึงด่ากูนู่นคนนี้มึงเอาจริงเอาจังเลย แต่อาจารย์วิทย์อ่ะพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วย แต่มึงเนี่ยเอาจริงเอาจังพออยู่กับกู พออยู่กับเขาพออยู่กับกูว่าเขาพออยู่กับเขาว่ากู เนี่ยกูบอกแล้วไอ้คนพวกเนี้ย มันหนีกำพืชสิ่งที่มันให้สัจจวาจาไม่ได้หรอก ออกไปจากอาจารย์จะไปอยู่บ้านจะไม่ทำคลิปจะไปอยู่ใครที่อยู่ในกลุ่มอย่ามาเรียกกูว่าอาจารย์นะ เออกูจะสอนแค่เฉพาะที่นี่ ห้ามเอาเบอร์โทรกู
สุดท้ายไป
นะ มึงอ่ะอย่าบอกแล้วว่าสิ่งนี้พวกมึงมึงไม่เคยพูด มึงพูดกับทุกคนในกลุ่ม อืมพูดกับกูด้วย นะ กูจะบอก กูทำคลิปออกมาวันนี้คุณกิติศักดิ์ส่งมาให้ดูโอ้ตอนนี้อีกกิฟซี่มันโจมตีอาจารย์ใหญ่เลยเออเดี๋ยวกูจะจัดมันให้ กูจะแฉมัน นะ
ถ้ามึงยังไม่อยู่
เออ เพราะอะไรรู้ไหม สิ่งกูไม่กูไม่พูดอ่ะอีกเยอะเรื่องเกี่ยวกับมึงอ่ะที่กูยังไม่พูดอ่ะ นะ อืมทีนี้กูเอาออกมาพูดให้คน คนที่เคยฟังกูแล้วไปฟังมึงจะได้รู้ ได้รู้ความจริง ทุกคนและลูกศิษย์กูไม่มีใครไปกับมึงหรอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงมันหลงไปแล้วมันก็ไปทำอะไรที่มันมึงทำตัวเลวทรามให้เขาเห็นนะ นะทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ ก็คือไปหลอกลวงเขาอ่ะ มีที่ไหนนะมาเดี๋ยวจะสอนธรรมะอ่ะจ่ายค่าร่างกูมาอย่างเงี้ย มึงเข้าร่างกูมึงคิดดูดีๆถ้าใครไม่บอกกูอย่าให้กูรู้นะนู่นนี่อย่าให้กูเกลียดใครนะกูเกลียดกูเข้ากระดูกดำนู่นคำพูดของมึงอ่ะแล้วก็สอนที่นี่นะมึงด่าเขาสารพัด เออ มึงเนี่ยไม่ยังไม่สำนึกผิดอีกนะอีจิ๊บซี่ เออมึงอ่ะไม่มีเหลือธรรมะอะไรเหลือแต่สัญญา ไอ้มักเฟอร์รารี่ของมึงอ่ะ
มักง่าย
เออ จน คุณโชคเขางงเออเรียกเขาไปด่าน่ะแล้วก็บอกว่าเขาจบแล้ว ปัญญาอ่อนนะมึงอ่ะ เออเขารู้คำพูดมึงหมดแหละคุณจอนอีกคนนึงน่ะมึงไปไถค่าม่านเขาห้าพันอ่ะทั้งทั้งที่ม่าน มึงเสร็จหมดแล้ว มึงไปไถเขาเขาไม่มีเงิน เขาก็รำคาญเขาโอนให้มึงอ่ะ พันหนึ่งคุณหมอเหมือนกัน มึงไปพูดกับเขาหน่อยมึงไปอ้างว่ามึงช่วยเขาอย่างนั้นอย่างนี้เข้าล่งเข้าล่างเขาจะจัดยาให้มึงไม่เอา สุดท้ายมึงไปขอค่าเครื่องบินเขารำคาญเขาเลยโอนให้สามพัน ยักษ์ขโมขีมึงเนี่ยมันนักตบทรัพย์เลย หลอกลวงเขาเลยมึงอะโลภะมึงยังข้ามไม่ได้เลยความโลภมึงอะในใจมึงอะทั้งๆที่มึงอ้างว่ามึงมีทรัพย์สมบัติเนี่ย แต่มึงก็ยังทำเรื่องระยำตำบอลอย่างเงี้ย คนแบบนี้เหรอจะมาอยู่กับกูจะมาช่วยกู โถ่เอ้ย คนที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะเห็นตัวเองเห็นความโลภของตัวเองเขาจะไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง อย่างอ้อยสลาบอกว่าสอนธรรมะที่ขี้ประกาศมาตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว แล้วก็ทำให้ถูกต้องทุกอย่างกูเรียกมันว่าสรณะ การปฏิญาณตนเป็นลูกศิษย์อาจารย์วิทย์ แม้จะการการที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มลับก็ต้องปฏิญาณตนอีกเพื่อไม่เอาคลิปลับออกไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นคนนอก ให้มันเอาก๊อปปี้ไปธรรมะก็เสื่อม กูเอาเฉพาะลูกศิษย์กูเท่านั้นที่ที่ปฏิญาณตนเข้าไป แต่มึงอะไม่กล้า เห็นไหมมึงอ่ะมึงมึงไม่กล้าที่พยานตน เข้ามาในนี้
สาบานตน
เห็นไหมเพราะกูต้องป้องกันคลิปดีๆกูต้องให้ลูกศิษย์กูคนที่เปิดดวงปัญญาแล้วให้เขาฟังเรื่องอะไรกูจะเอาออกไปข้างนอกทุกคนก็ต้องถือสารณะนี้ทุกคนไม่มีข้อยกเว้น นะฮะ กูบอกไว้ เออ การสาปแช่งตัวเองเป็นสิ่งที่มึงเป็นคนตั้งขึ้นมาทั้งนั้นเลยกูจะบอก วิธีการต่างๆอ่ะกูเห็นสมควรมึงเอามาให้กูดูกูเห็นสมควรเออจัดการ โธ่อีโง่
ทำเองเลย
อีควาย แม่ง มึงนี่โง่แล้วอวดฉลาดคิดว่าตัวเองฉลาดหลักเหลืออะไรฉลาดแบบเอาความฉลาดแบบโง่ๆไปหลอกลวงเขาไปตบทรัพย์เขา ต้องใช้ความฉลาดให้มันถูกต้องนะกูจะบอกมึง ความฉลาดนี่ต้องทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องอย่าหมกเม็ดอย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกคนอื่น อะไรเหมือนอ.อิสระนี่ พูดตรงๆทั้งหมดเลย สอนธรรมะเรื่องชีพมีคนถามว่ามีเมียไม่มีนอนกับเมียไม่นอน เออมึงมึงไม่ให้กูนอนกับเมียกูนอนกับใครอ่ะกูยังไม่แก่ ไอ้มะเขือเผานี่ นอนกับคนอื่นมันก็บรรลัยสิวะ นึกออกไหม แล้วกูไม่เคยนอกใจเมียกูตั้งแต่กูอยู่ด้วยกันมา กูบอกเลย เออ กู ถูกหนักในมรรคเลยในมนุษย์เลย เออ นะ แล้วก็ แล้วนี่เป็นคำคำพูดของกูนะ พูดออกมาจากสัตว์จริง กูจะบอกไอ้ตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบปกติตอนนี้ไม่ดื่มเหล้าแล้ว เลิกออกกำลังกาย นะฮะแค่นั้นแหละแล้วอ.อิสระเป็นคนทำอะไรทำจริงเลิกคือเลิก นะฮะ ไม่ใช่คน แบบปากว่าตาขยิบ อันนั้นมันไม่มีธรรมะ คนอย่างอ.อิสระเนี่ย ไม่มีพลิกลิ้น พูดแล้วไม่มีคืนคำ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแล้วคือเป็นคนที่ตรงอยู่แล้ว นะฮะไม่กลับไปกลืนน้ำลายตัวเองกูจะบอก อืม ไม่เหมือนไอ้พวกลูกศิษย์เนี่ยละคุณกู อืมได้ความรู้จากกูไปได้ขี้ปากขี้ฟัน มึงจำไม่ได้ตอนกูกระทืบโต๊ะอ่ะกูบอกว่าทืบเก้าอี้กูบอกว่าพวกมึงเนี่ย ไอ้สิ่งที่กูปรุงแต่งก็เหมือนเก้าอี้เนี่ยกูทืบใส่ต่อหน้ามึงอ่ะ มึงก็ยังไม่รู้ตัวอีก เออ พวกมึงเอามายึดเอาเก้าอี้ที่กูปรุงแต่งออกไปขยะ เอาไปเป็นความรู้ พอได้รู้ได้สอนคนหน่อยอ่ะหลงรู้ นะ โถ่เอ้ย <laughs> ไปรู้วาระจิตคนนั้นไปรู้วาระจิตคนนี้ เออกูถามว่า เวลาเขาจะปวดขี้ปวดเยี่ยวมึงรู้ไหมไอ้พวกรู้จิตรู้เหี้ยรู้หาอะไรนะ ไม่รู้หรอกพวกมึงอ่ะ กูนี่ไม่เคยรู้เรื่องของคนอื่นเลย มันถึงเข้ามาหลอกกูอยู่เงี้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย อืมลูกศิษย์เร็วๆพวกเนี้ย เพราะกูมีแต่หน้าที่สอนคนแล้วกูก็กลับไปนอนแค่นั้น กูไม่เคยต้องมานั่งคิดว่าคนนี้จะเป็นยังไงคนนี้จะเป็นยังไงพวกมึงอ่ะพอเวลากูเข้าห้อง พวกมึงอ่ะ ไปทำเร็วๆซ้ำๆไงแบบกูไม่รู้ไง อืมเพราะกูไม่ต้องมานั่งกูไม่ได้มี ความคิดชั่วแบบพวกมึงหมกเม็ดที่จะไปหาหลอกลวงคนนู้นคนนี้กูเลยไม่ต้องมานั่งเฝ้าใคร สอนเสร็จแล้วก็คือจบกูก็เข้า ไอ้มึงเนี่ยไปหลอกเขาปะให้ไปกินกาแฟไปเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวออกไปทุกวัน คนแก่น่ะ เออป้าเล็ก ป้าชูน่ะใครมาก็ตามคุณไหมน่ะพี่ไหมอ่ะ โธ่มึงไม่เคยสงสารเมตตากันเลยอ้างร่างร่างสตรีนมึงอ่ะ ร่างเหี้ยมึงอ่ะ เออ ตบทรัพย์เขาด้วยการอ้างร่าง กูให้ตรงๆมึงเสือกไม่เอากูบอกว่าใครจะให้มึงสอนน่ะกูคุยกับมึงอ่ะ ให้ตกลงมติกันว่าใส่ซองให้ก่อน ให้เลยแล้วค่อยสอนมึงไม่เอามึงชอบทำอะไรลับๆที่มันไม่ถูกต้องใช่ไหม มึงกล้าทำเหมือนกูดิสอนธรรมะเรื่องชีพอ่ะ เออ กูไม่เคยหลอกลวงใครไงคลิปกูสองพันกว่าคลิปอ่ะเยอะที่สุด ในคลิปธรรมะของกูอ่ะ กูให้ฟรีหมดเลย ส่วนใครจะมาปลดล็อกเรื่องนึง เพราะกูต้องช่วย มีกติกา ปฏิญาณตนเป็นสรณะถือจนมันตายด้วย นะฮะเพื่อความไม่ประมาทในธรรมไม่ประมาทในตัวเองไม่ประมาทในครูบาอาจารย์มึงก็ท่องจำคำนี้อีจิ๊บซี่ สุดท้ายมึงผิดสัจจาหมดกูบอกว่าห้ามเอาห้ามคิดคดทรยศต่อครูบาอาจารย์วิทย์ ห้ามเอาธรรมะไปหาลาภสักการะ เมื่อไรผิด ผิดสัจจาวาจาขอให้ทำที่เป็นแก่นจงเสื่อมไปเสื่อมเลยเสื่อมสุดๆอีโง่โอเคจบข่าว